ครับในคลิปวิดีโอวันนี้นะผมเราจะ มา ทำเป้าหมายของเรานะผมในเกมที่มีชื่อว่า Raise a Floppa นะครับโดยการ เป้าหมายของเราก็คือการซื้อโอนิคิกเกอร์นะครับ100 คิลเลียนนะครับ โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมน้ำเดือนนาวิโรนะครับวันนี้เราจะมาเล่น
แล้วควายทิเลียน
Raise a Floppa 2 กันนะครับผมภาค2อัปเดต ใช่อัปเดตแล้วนะ ไม่รู้มี ใครทำ อาหารใหม่เนี่ย
ไม่มี
What have you done
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่บอก
อาหารใหม่เลย
เออขอหายไปนะหมดมาทุกคน
โอเคครับโดยเกมอัปเดตมาใหม่ก็ มีของใหม่เต็มเลยซึ่งผมซื้อไปละส่วนใหญ่นะ แล้วก็จะมี เหมือนเป็น portal ด้วยนะที่ผมเห็นมา เป็นประตู portal ยังไม่เคยเจอนะครับแต่ผมเห็นเขาบอกว่ามันมีประตู portal ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผม เป้าหมายเราก็คือการซื้อโอมิคิกเกอร์นะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลย ว่าแต่ แครอทอยู่ไหนวะ
แล้วควายทิเลียนเองเอาไหวชิว
จะไม่ต้องห่วงเราจะซื้อนี่ฟอบบ้าเมเจอร์ นี่
อุ้ยใครเนี่ย
แกนดับ ไม่ต้องมานั่งเก็บแล้วมันจะเก็บให้เราเอง
โอเค ทำไมดูเก็บช้าจังวะ
ไม่มันเก็บเลยมันไอเพชรมันออกมาเร็วนะ แล้วทีนี้อยากกินอะไรไข่ไอจ่าไปซื้อไข่มาดิ
โอ้ไข่แบบไหนไข่ดาวแบบเยิ้มๆหรือไข่ฟองไข่ต้มอ่ะ
ไข่ที่มันเป็นลูกอะที่งูมันอมเข้าไปอะ
ฮะ
ไข่ที่งูมันอมเข้าไปอะ
<laughs> โอ้ทุกคนมันงูดิ่งมาอมไปได้ไงอ่ะ ได้มาละไปอมเลย อุ้ยเชื่อมันอมแล้ว
ไม่รู้
มันอมไปได้ไงวะทุกคนหกฟอง
มันอยากกินของดีมันอยาก กินของแพงว่ะ
เหี้ยของหรูหราหมาเห่า
มันอยากกินของแพงได้เพิ่งเสร็จเลยแต่เมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เพิ่งทำเสร็จ
สุดตำรับ จากเอเลี่ยนเลย
เอาไปอยากกินเชิญ มีออกมาเพิ่มแล้วต้องปั๊มเยอะๆด้วยเราจะได้เงินเยอะๆมันอยากกินปลาถูกๆเหี้ย
<laughs> มันเอาปลาไป ป่า ไปจัดเลย ปลาอีกแล้วมึงแดกปลาอะไรบ่อย
ดีแล้ว แมวก็ต้องกินปลา
กินปลากินปลาแล้วฉลาด
ทุกคนผมลืมบอกไปไอ้ตรงเนี้ยที่มันต้องบูชาเนี่ยชาบูเนี่ยมันมีเป็ดตกปลาเข้ามาด้วยนะ อีครับผม ก็ดีอยู่เหมือนกันตกปลามันจะตกได้น่าจะได้ของเกือบทุกอย่าง
อุ้ย
ในเกม
ธุรกิจรวยร้อยล้าน
ผมเคยลองตกแล้วได้อุกกาบาตด้วย ดีมากบอกเลย อย่าลืมไปซื้อ
เว้ยกูอันนี้คืออะไรครับเนี่ยกูอยากลองเปิดดู
อะไรพอเท่าเหรอ
พอเท่า
มันมีทำคิวอ่ะ3 คิลเลียนอ่ะ ควรซื้อดีไหมวะ ซื้อได้เอ้ยมาเราซื้อ Elder Floppa กัน บวกค่า value 36อู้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 ดูเงินอู้อู้
อู้หูเยอะเยอะมากเยอะมาก
ดูดู เฮีย
เยอะ
นี่มาเลย
ขี้หมูอ่ะ
พระบิดา โอ้โหเงินแม่งขึ้นเร็วมากโอ้โหทุกคนเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเราจะซื้อโอโอมิคิกเกอร์และดูจากทรงแล้วเราจะได้ซื้อมันเร็วๆนี้ เดี๋ยวดูเงินมันขึ้นโคตรเร็วเลยทุกคน
เก
คลิปนี้สั้นจังวะ
อันนี้เราต้องอีเราทำเป้าหมายเสร็จแล้วเป้าหมายต่อไปของเรา
เรียบร้อย เรียบร้อย
เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไร
สู้กับมันเหรอจะสู้กับมันเหรอ
เป้าหมายของเราคือไปหาดากอนเอก
เออใช่มันมีไข่มังกรทุกคนโอ้ผมก็อยากหาเหมือนกันนะ เสียงอะไรวะ
อะไรวะ
เป้าหมายเราคือโอมิคิกเกอร์แต่เนื่องจากว่าโอมิคิกเกอร์ผมเราได้เร็วเกินนะครับ เราเลยจะเปลี่ยนเป้าหมายให้มันคือเราอยากลองหา ตัวของไข่มังกรดู
ใช่นี่คือฮังเกอร์
ฮังเกอร์คือเลือดของมันนะกูอยากลองเข้ารถวันรถมันจะมีตัวมันจะเหมือนเป็นสงครามอ่ะแล้วตัวมันโคตรถึกอ่ะ ต้องเตรียมของให้ดี ตาย มี healing potion อยู่
ใส่เลยมัชรูมใส่เลยมัช
รอตอนเย็นนะครับทุกคนแล้วเราจะลองสู้กับไอ้รถนั่นดูว่ามันจะมีอะไรนะผมจะลองกด enter ดู มันต้องสนุกมากแน่ๆเลยอาจจะได้เหรียญตาก็ได้
มีคนดีดมีคนดีด
เฮ้ยมืดแล้ว ไหนครับทุกคนไหนรถ enter ปะ ไหนเรามาลองดูกันว่ามันมีอะไรครับ เฮ้ย
ทีวี อุ้ย อะไรอ่ะ
มันคือใครอ่ะ
ไม่รู้จ้ะ
คนเราเจอใครไม่รู้ยิ้มแฉ่งเลย ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อมึง
บิงกัสไอ้เหี้ยบิงกัสอีกแล้ว
บิลูก้า
Good evening จะเป็นใครนะแล้วฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ มึงอยู่ที่อะไรเนี่ยบิงกัส INCHQ คืออะไรวะ มึงต้องการอะไรจากกู
บริษัทใหญ่แน่เลย
ซื้ออะไรอ่ะ What the fuck You brought you here to อะไรสักอย่าง Oh cool I don't care Please I will only take a minute Okay go on We need you to close down for bar ทำไมอ่ะทำไมกูต้องปิดด้วยวะ Bruh you crazy I'm out of here You may represent here sleeping fucking I miss that part อุ้ยเหี้ยประโยคหายมันคุยกันนะทุกคนผมขี้เกียจอ่ะ แต่มันเกี่ยวกับแบบอยากให้เราปิดฟอบบ้าแล้วไม่รู้ที่เราเลี้ยงฟอบบ้าครับมันแบบ ไม่รู้ทำไมนะ ไอ้โย what
ด้วยน้ำหาน้ำรู
too late ช้าไปแล้ว จ่ามันจะมาแน่ๆ มันจะเกิดสงคราม
แล้วฟ้าเราเป็นไร
เต รียมไว้
ไม่
เตรียมตัวไว้
ไม่ อ้ายบ่เชื่อ อ้ายบ่เชื่อ
ต้องมีสงครามเกิดขึ้นแน่นอน
อ้ายบ่เชื่อ
ตัวไว้ แล้วเงินกูตันแล้วใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
รอรอรอมันจะเกิดสงครามแน่นอน จะมีบางอย่างไอ้จ่างมีดาบอะไรไหม
ดู มีอยู่
จ่างมี
ดาบ
ดาบอะไร
แต่ไม่ได้ธรรมดา
ดาบกาก <laughs> ดาบกากกาก
วิดาธรรมดาธรรมดา
Curse Altar Activate สนใจปะ
น่าลองน่าลอง
ลองลองวะ
ลองดูลองดู
เอาดูดิ
ฮะ
ลองกดดิ
กดเลยนะ
เออ Curse คำสาปอะไรวะ มันต้องมีติ่งซ้ำแน่ๆ
เจ้าของห้องฮานาฮิที่จะกด
มีแค่กูที่
ไปเจ้าของเซิร์ฟไป
กูกดได้คนเดียว
ใช่
มาแล้ว
อุ้ย เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวไว้
กดละ
เก็บนมดีกว่าเก็บนมกันแป๊บนึง
เตรียมตัวเตรียมตัวซุปซุปซุป เก็บซุปด้วย ผมบ้านเรือเท่าไหร่150เตรียมซุปไว้ในตัวดีกว่า ตัวไว้เตรียมตัวไว้
อ้าวบ่เชื่อ อ้าวบ่เชื่อ
ยังไม่มา
ไม่มาดอก
ก็มา
ไม่มามันขี้ขลาด หุยหุย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มันขี้ขลาดมันไม่มาดอกหุยหุย
จะฮิว
อะไรวะ มันขี้ขลาดหุยหุย เอาห้องฟ้ามันมืด
มืดแล้ว มันมาแน่ มันมาแล้ว
อุ้ยวิ่งจัดมาจริงจริงจริง จริงจริง
แต่มันเข้ามา
จริงจริง จริงจริง
เชี่ยหิวหิวหิว ด่วนหิวด่วน ไอ้เชี่ยมันจะเกมฟอบบ้า
จริงจริง
ฟอบบ้า
เชื่อไม่ ผมก็ยังมีชีวิตรอดอยู่
ฆ่ามันฆ่ามัน อุ้ย
โอ้ยเหี้ยนำเบีย40มันมาอะไรกันวะ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันดูหน่อย ฟอบบ้าฟอบบ้ามีเลือด5ชีวิต <laughs> ฟอบบ้าก็มีเลือด5ชีวิต ฆ่าฆ่าฆ่า
160แล้ว160แล้วไป
ตีมันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันมัน
เอื้อ
ตายตาย หมดยังหมดยัง หมดแล้ว เฮ้ย portal ปริศนาเปิด
ถ้าเปิด
ไหนทุกคนเราไปดู portal กันดีกว่า อยู่ไหนอะหลังบ้าน
ไอ้กูอ่ะแป๊บนึง
portal อยู่ไหนอะ
รอกูด้วยรอกูด้วย
portal ปริศนาจะเปิดขึ้นเอ้ยหลังบ้านจริงด้วยทุกคน เอ๊ะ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 อะไรอะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
ติดฟบ้าใช่ไหม ทุกคนเราจะลองเข้า portal นี้กันดีกว่า
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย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 
ไป
ตีมันได้ปะ
ตี อุ้ยอุ้ยกัดแรงกัดแรง
เฮ้ยอย่าสู้มันเลยดีกว่า เราไปดีกว่าไปดีกว่าเราไปดีกว่า
เอ้ยอะไรข้างในอ่ะกูเห็นฟอปป้า ไอ้ข้างในบ้านอ่ะ
ไหน ไหนไหนไหน
เห็นฟอปป้าอยู่ข้างในบ้าน
อุ้ยอุ้ยพบว่าทองอะไรน่ะ โอ้โห400เฮ้ยไหวชิว
ไม่ไปไหนต่ออุ้ยประตูห้องเปิดอยู่ตรงนู้นเอ้ยในบ้านมีอะไรบ้างไหม
มันประตูเก่าแล้วเปล่า
นี่
มันประตูเก่าเปล่าขากลับเหรอ มันไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ไม่รู้
มีแค่นี้เหรอ ข้างบนไม่มี ในโลกนี้เขามีอะไรบ้างวะเนี่ย
จบจบจบ ไม่รู้
เห็ดบุกบ้าน
ไปไหน เชื่อมมาจากไหนวะ
เห็ด มันจะเก๋มันจะเก๋
วิ่ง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 
เห็ดมันโคตร เ
กูเข้าประตูแล้วบ๊ายบาย
ห็ดโคตรเก๋อะ เข้าประตูแล้วไปไหนกลับที่เดิมเหรอ
ใช่กลับที่เดิม
ทุกคนผมขอสำรวจต่อ อยากรู้มันจะมีอะไรหรือเปล่า มีแค่นี้เหรอ
แค่นี้อ่ะ
เฮ้ย ตู้ปริศนา is closing ปิดลง แต่กูก็กลับก่อนแล้วกันนะ รอครับทุกคน
ฟอปป้า กีดฟอปป้ามันเข้าประตูวะพอดีเลย
โอเคก็เท่าที่ดูแล้วคือ ไม่มีอะไรเรายังไม่รู้ ว่าประตูของมังกรมันเปิดไงนะครับแต่มันจะมีมังกรข้างในอยากรู้มันเปิดไงวะ
มังกรถ้ามีเงินมีใช้ตลอดปี ไม่ใช่เพชร
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลัง หาวิธีนะว่า how to ไปโลกมังกรนะครับ เพิ่งเก็บเห็ดของปลูกคืนด้วย
กูได้เห็นมาแล้ว <laughs> อุ้ยมันเต็มแล้วอ่ะ ตู้เซฟมันเต็มแล้วอ่ะทำไงดี
เอามาใส่ เอาไปดิ อุกกาบาตเอามาใส่นี่อันนึงดิ
ฮะ
อุกกาบาตมาใส่ไมโครเวฟอันนึงดิ นั่นแหละ
มันเต็มแล้วอ่ะทุกคนเอาอะไรทิ้งดี
ใครให้มึงยัดเมล็ดเข้าไปในนี้วะ เฮ้ยเอ้ย กูไม่แปลกใจแล้วทำไมมันเต็มไปห่า ยัดเมล็ดเข้าไปทำห่าอะไรอ่ะ
เออกูเก็บไม่คือ
มาทุกคนเรามาลองดู
เดี๋ยวกูจะเอาไปปลูก
ทำคิ้ว มาเราดูกันทำคิ้วคืออะไร กดไงแล้วกดใช้เลยเหรอ อันนี้คือทำคิ้วนะทุกคนอันนี้ไม่รู้กันว่ามันใช้ไงนะแต่มันคือ
ไม่รู้
เฮ้ยเราต้องไปนี่ปะ ไปหาใครสักคน
บอกความเป็นจัดเลย
เออทำคิ้วใช้ไง กินไหม
ไม่กินหรอก
คือทำคิ้ว3 คิลเลียนอะ ไม่รู้วิธีใช้นะครับ หลวงพี่ทำคิ้วใช้ไงครับพี่
ไม่บอก
หมดแล้ว
ไม่รู้
ต่อยกับไอ้บินจัส
นี่กูยัดซีนไป กูยัดซีนเลย
Prepare for battle พร้อมยัง เราจะต่อยกับมันอีกรอบนึงครับทุกคน
ไม่พร้อม
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าประตูมังกรมันจะสปาวไงนะ แต่ว่าเราจะลองต่อยกับมันอีกรอบนึงนะผมถ้าเกิดว่าประตูมังกรไม่เกิด ก็ช่างแม่งนะ
<laughs>
ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันหน้าตาไข่มังกรเป็นไง มันคือ Mega Breakfast นะครับผมอยากเห็นเหมือนกันเฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ยเปิดก่อนได้บุตร
อ้าว พูด
มันเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ฟ้า ฟ้ามาฟ้ามาฟ้า
พ่อบ้านไหนพ่อบ้านไหน
อยู่ตรงเตียงนอน
พ่อบ้านแดกแดกแดกโดนโดนโดน อุ๊ยคิวคิว
เด็กซุปเด็กซุป ซุป
เข้ามัน โอเคทุกคนผมว่าคลิปนี้จบแต่นี้ก่อนดีกว่า ส่วนไข่มังกรเป็นยังไง แล้วเราต่อ EP หน้านะครับเป็น episode ของมันโดยแบบเฉพาะเลย เพราะว่าเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าไข่มังกรหาไงเพราะฉะนั้นอยากให้มี EP หน้าอย่าลืมกดไลค์ให้ครบประมาณ15ไลค์นะครับเอาแค่15ไลค์พอ เพื่อต่อ EP หน้าทุกคน
จะมีน้ำแดง
ใช่นะมันยาหิวโอเคครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนไอ้ไทม์คิวไปทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ